ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งที่มีอยู่เองในธรรมชาติ ที่มนุษย์นำมาใช้เพื่อการดำรงชีวิต ตัวอย่าง ดินน้ำป่าไม้แร่ธาตุอากาศพืชและสัตว์ สิ่งแวดล้อม สิ่งที่อยู่รอบตัวทั้งที่เกิดจากธรรมชาติ และมนุษย์สร้างขึ้นเช่นอาคารถนนวัฒนธรรมสังคม และวิถีชีวิตทั้งสองอย่างมีความสัมพันธ์กันและ ส่งผลต่อการดำรงชีวิตมนุษย์ เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต อาหารน้ำที่อยู่อาศัย เป็นฐานการผลิตทางเศรษฐกิจ เกษตรกรรมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สนับสนุนการพัฒนาประเทศในด้านสังคมและเทคโนโลยี รักษาสมดุลของระบบนิเวศและสภาพภูมิอากาศ หากทรัพยากรถูกทำลายจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตโดยตรง ใช้แล้วหมดไป เช่นน้ำมันถ่านหินแร่ธาตุใช้แล้วไม่สามารถทดแทนได้ ใช้แล้วทดแทนได้ ดินน้ำป่าไม้สามารถฟื้นฟูและหมุนเวียนได้ตามธรรมชาติ พลังงานหมุนเวียน แสงอาทิตย์ลมน้ำสามารถผลิตพลังงานทดแทนได้ไม่สิ้นสุด ความหลากหลายทางชีวภาพ พืชและสัตว์หลากชนิดที่เกื้อกูลต่อระบบนิเวศ การจัดการที่ดีทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้ยาวนาน การใช้ทรัพยากรเกินความสามารถในการฟื้นตัวของธรรมชาติ การทำลายป่าไม้เพื่อนำพื้นที่ไปทำเกษตรหรือสร้างที่อยู่อาศัยการใช้ทรัพยากรเกินความสามารถในการฟื้นตัวของธรรมชาติ การทำลายป่าไม้เพื่อนำพื้นที่ไปทำเกษตรหรือสร้างที่อยู่อาศัย การใช้สารเคมีในการเกษตรทำให้ดินและน้ำเสื่อมคุณภาพการปล่อยของเสียและมลพิษสู่ธรรมชาติโดยไม่ผ่านการบำบัดเช่นน้ำเสียจากโรงงานขยะพลาสติกในแม่น้ำและทะเล การใช้ทรัพยากรแบบขาดการวางแผนและไม่คำนึงถึงผลกระทบระยะยาวส่งผลให้เกิดปัญหาโลกร้อนมลพิษและความขัดแย้งด้านทรัพยากรในอนาคต สถานการณ์การและเปลี่ยนแปลง สถานการณ์โลกภาวะโลกร้อนจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดภัยพิบัติรุนแรงขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ป่าไม้เขตร้อนถูกทำลายส่งผลให้สัตว์สูญพันธุ์ ปัญหามลพิษข้ามพรมแดนเช่นหมอกควันพิษและขยะทะเล สถานการณ์ในประเทศไทยการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อนำไปใช้เกษตรกรรมและสร้างที่อยู่อาศัย มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ที่เกินมาตรฐาน ภัยแล้งและน้ำท่วมที่เกิดบ่อยขึ้นจาก climate change ขยะพลาสติกจำนวนมากที่ปนเปื้อนในทะเลไทย ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงเช่นสัตว์ป่าถูกคุกคาม ผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมภัยธรรมชาติรุนแรงขึ้นบ้านเรือนเสียหาย ปัญหาสุขภาพจากมลพิษ โรคทางเดินหายใจ มะเร็งโรคหัวใจ ภาคการเกษตรเสียหายผลผลิตลดลงรายได้เกษตรกรลดลง การท่องเที่ยวกระทบ เช่นปะการังฟอกขาวทรัพยากรเสื่อมโทรม คุณภาพชีวิตประชาชนลดลง และเพิ่มความเหลื่อมล้ำทางสังคม สาเหตุและแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงสาเหตุจากมนุษย์ การตัดไม้ทำลายป่า การใช้สารเคมี การปล่อยของเสีย การขยายตัวของเมือง สาเหตุจากธรรมชาติ ภัยแล้งน้ำท่วมพายุและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลดความหลากหลายทางชีวภาพ น้ำเสียสมมลพิษทางอากาศเพิ่ม แนวโน้มในอนาคต ภัยพิบัติรุนแรงมากขึ้น ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น พื้นที่เกษตรเสื่อมสภาพ ความจำเป็นต้องวางแผนใช้ทรัพยากรและป้องกันผลกระทบล่วงหน้าเพื่อความยั่งยืน มาตรการป้องกันแก้ไขและความร่วมมือ มาตรการป้องกันและแก้ไขใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า ฟื้นฟูทรัพยากรที่เสื่อมโทรมเช่นปลูกป่าฟื้นฟูดินและแหล่งน้ำ ควบคุมมลพิษโดยการออกกฎหมายและบังคับใช้จริงจัง ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเช่นโซลาร์เซลล์ลมชีวมวล สร้างการรับรู้ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ความร่วมมือระดับประเทศการออกกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเช่นกฎหมายป่าไม้ กฎหมายควบคุมมลพิษ พระราชบัญญัติน้ำและขยะ การดำเนินโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติเช่นโครงการหลวง ป่าชุมชน ฟื้นฟูแหล่งน้ำและดินการส่งเสริมเศรษฐกิจ BCG Bio-Circular Green Economy เพื่อให้การพัฒนาเศรษฐกิจสอดคล้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อม การรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งและส่งเสริมการใช้วัสดุทดแทน ความร่วมมือระดับโลกข้อตกลงปารีส Paris Agreement เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs ของสหประชาชาติ ความร่วมมือของอาเซียนด้านสิ่งแวดล้อมและการจัดการข้ามพรมแดน องค์กรระหว่างประเทศสนับสนุนโครงการอนุรักษ์ การถ่ายทอดเทคโนโลยีสีเขียวระหว่างประเทศ บทบาทของประชาชน ร่วมปลูกต้นไม้และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชน แยกขยะอย่างถูกต้องและส่งเสริมการรีไซเคิล ลดการใช้พลาสติกและบรรจุภัณฑ์ที่ไม่จำเป็น ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เช่นปิดไฟที่ไม่ใช้ ร่วมกิจกรรมรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น การจัดการเพื่อความยั่งยืน การจัดการในระดับชุมชน ป่าไม้ชุมชนที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมดูแล การจัดการขยะในท้องถิ่นเช่นธนาคารขยะ เกษตรอินทรีย์ลดสารเคมีและรักษาสุขภาพดิน การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สร้างรายได้และรักษาธรรมชาติ การสร้างเครือข่ายเยาวชนรักสิ่งแวดล้อม หลักการจัดการสู่ความยั่งยืนหลัก 3 RS ลดใช้ Reduce ใช้ซ้ำ Reuse Recycle Recycle เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ลดของเสีย ใช้พลังงานทดแทนเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก ส่งเสริมการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ในโรงเรียน ตัวอย่างโครงการที่ประสบความสำเร็จโครงการหลวง ฟื้นฟูป่าและสร้างรายได้ให้เกษตรกร โครงการป่าไม้ชุมชน คนในพื้นที่ร่วมกันอนุรักษ์ป่า โครงการโซลาร์ฟาร์มและกังหันลม ลดการใช้พลังงานฟอสซิล โครงการเกษตรอินทรีย์ ลดสารเคมีและส่งเสริมสุขภาพ การรณรงค์ปลูกป่าชายเลน ฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่ง สรุปทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือฐานชีวิตและการพัฒนา ปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดจากการใช้ทรัพยากรเกินสมดุล ผลกระทบมีทั้งต่อธรรมชาติมนุษย์และเศรษฐกิจ การแก้ไขต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน การพัฒนาอย่างยั่งยืนคือทางออกของโลกในอนาคต